คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.ท่านผู้ชมครับแหล่งขุมทรัพย์พลังงานในอ่าวไทยได้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศมาแล้วอย่างยาวนาน เช่นโครงการบงกชเป็นแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในอ่าวไทยห่างจากกรุงเทพประมาณ600กิโลเมตรอยู่นอกชายฝั่งจังหวัดสงขลาประมาณ203กิโลเมตรผลิตก๊าซธรรมชาติได้ประมาณ630ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนอกจากนั้นก็ยังมีแหล่งอาทิตย์ซึ่งอยู่ติดกันผลิตก๊าซธรรมชาติได้330ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันซึ่งแท่นผลิตก๊าซธรรมชาติกลางทะเลอย่างนี้ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและต้องตรวจสอบโครงสร้างใต้ทะเลอย่างรอบคอบซึ่งหน้าที่นี้จะมีความท้าทายแค่ไหนไปฟังคุณภัทรพงษ์จุลพราหมณ์กันเลยครับ
ผมจบวิศวกรรมโยธาได้ไปทำงานตรวจสอบโครงสร้างทั้งหลายที่อยู่ใต้ทะเลทั้งหมดก็เป็นพวกตัวแพลตฟอร์มแล้วก็ตัว ท่อน้ำมันหรือท่อแก๊สทั้งหมดที่อยู่ที่ใต้ทะเลครับในเมืองไทย เรายังแทบไม่มีคนที่ทำงานสายงานนี้เลยความที่มันไม่มีสอนที่ไหนไม่มีสอนในโรงเรียนเจ้านายผมก็เลยบอกผมว่าโรงเรียนคุณมีอยู่อย่างเดียวคุณต้องลงไปในทะเลทะเลคือโรงเรียนของคุณบางทีลงไปก็อยู่ติดต่อกันเป็นเดือนหรือหลายเดือนก็มีครับโดยปกติเนี่ยในทะเลเนี่ยมันจะมีฝนตกหรือมีมรสุมมีอะไรเนี่ยมันจะเป็นช่วงอะครับเราต้องทำงานให้เสร็จในช่วงที่อากาศเหมาะบางครั้งเวลาที่เราส่งหุ่นยนต์ส่งอะไรไปทำงานใต้ทะเลเนี่ยเราเรียกหุ่นยนต์ตัวนี้ว่า ROV นะครับมันยากตั้งแต่วันแรกที่เราคิดว่าเราจะเอาน้ำมันหรือเอาก๊าซตรงนี้ขึ้นมาผมคิดว่าปตท.สผ.เป็นบริษัทที่คนไทยสามารถฝากความหวังเรื่องพลังงานไว้กับบริษัทนี้ได้ครับ
25 ปีปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย